ไก่โคะบ้านเราน่าจะเป็นรวนเค็มไก่อันนั้นผัด
อร่อยไม่เหมือนใคร
เผ็ดกบ
ข้าวต้มไอกรุ่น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 ร้อนร้อน
ซุปเปอร์
ต้มร้อน
อ๋อรู้แล้วทำไมเขาเอามาสองจานนี
อ๋อ่เอาไว้ใส่เปลือกหอย
เอ้ยเดี๋ยวไปกินขนมต่อ
ออกรายการเยอะมากเคยไหมมีโมเมนต์กินขนมตอนดึกๆอ่ะ
ไม่เคยเลย แกงบวชลูกตาลสด
ชมพู แค่น้ำยังอร่อยแล้วอ่ะ
หน้าเราอวบขึ้นนะ
<laughs> มัน
Okay. Yeah.
โอ
พ่อแห้วงเคยมาอย่างนี้เปล่าครับ
เพชรบุรี
โอ้ยบ่เคยมาจักเทื่อ
ไม่
วันนี้เรามีพ่อแหวงมาด้วยนะคะมืดมืดข้างหลังมองไม่เห็นพ่อเลย
เห็นพ่อแหวงไหม วันนี้เราพาพ่อแหวงมาตะลุยเมืองเพชรบุรีเดี๋ยวเรามาหาอะไรทานโอ้ก๋วยเตี๋ยวเมืองเพชรเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเยอะเยอะ
<laughs> เมืองเพชร ใช่มีทุกแบรนด์
แปลกนะ
อะไร
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูโอ้โห
ป้าต้อยลุงหล่อเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเหรอ
อยากกินไหมพ่อ
เอ้าก็ไหนว่าจะไปกินข้าว
ถ้าพ่อจะกินข้าวต้องกินร้านข้าวก่อนแล้วค่อยไปเดินกินอะไรเล็กๆน้อยๆที่นั่นที่แคบๆอย่างนี้ไว้แล้ว
ข้าวเลย ได้ อันนี้คือหลงเหรอ
สงสัยจะหลงทางแล้ว
เอาละถึงแล้วแม่
ได้ใช่ไหม
ต้องมีคนนำทางค่ะ เป็นพี่ตุ๊ก เราวนอยู่กันตั้งนานนะคะสุดท้ายเราก็มาเจอแล้วค่ะ พ่อก็อยากกินข้าวพอดีเลย
วนจนงงอ่ะ
วนเข้าวัดมหาธาตุเนี่ย2 รอบเลย วันนี้กินอะไรดีคะ
ก็ข้าวต้มนี่ไงข้าวต้มลูกนก
สุดท้ายเราก็มาลงเอยที่ร้านข้าวต้มนะชื่อว่า
โอ้โห
ข้าวต้มลูกนกเอ๊ะ
ข้าวต้มลูกนก
ลูกนกนี่เป็นใครคะ
ลูกนกแล้วนี่ฮะ
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านนะ
เสื้อขาวอะนะ
ครับเสื้อขาวคนผัดนะฮะ
อ๋อคนผัดข้างในนู่นนะ
พ่อแหวงเอาอะไรผัดเผ็ดกบไหม
เอากบเอากบ
ไก่โคะ
ไก่โป๊ะเรียบร้อยนะ
ก็เขาผัดชาให้
เอากระเป๋าผัดชา
ปลาเก๋า
<laughs>
เอ๊ะทำไมมาสองจานอันนี้ อันนี้ไก่โคะบ้านเราน่าจะเป็นรวนเค็มไก่ ที่นี่เรียกไก่โคะ
ไก่โคะของเพชรบุรีนะคะ
น่าจะเป็นรวนไก่
<laughs> ใช่ไหม
ทำนองนั้น
อ๋อนี่
นี่ผัดหอยลายนะ ผัดหอยลาย
พ่อทานเลยค่ะ ข้าวต้มไอกรุ่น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 ร้อนร้อน
มาแล้วฮะ อันนั้นผัด
อร่อยไม่เหมือนใครผัดเป็ดกบ
เผ็ดกบ
สับละเอียดมากผัดเผ็ดกบ
ต้องละเอียดแหละครับเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องขากบ
เคี้ยวใช่
อันนี้ไก่โคะ
ไก่อะไรนะโคะ
โคะไก่โคะ ประมาณนี้
<laughs> เป็นไง
ก็อร่อยนะ
งั้นเรากินอะไรที่จืดๆก่อนแล้วกัน
จืดไม่เค็มไม่เค็ม ก็คือรวนไก่นั่นแหละ รวนไก่
ร้อนไหมคะต้ม ต้มร้อน
อันนี้กบ อ๋อรู้แล้ว ทำไมเขาเอามา2จานรัชนี
มาใส่เปลือกใช่ไหม
ถูกต้อง ไม่รู้เรื่อง
<laughs> งงว่าทำไมมีสองจาน
เลย
อ๋อ เอาไว้ใส่เปลือกหอย ถูกต้อง แหมไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะ ซุปเปอร์
นี่ก็ชัด
โอ้นี่ก็อร่อยอยู่นะ
อร่อยไหม
ตีนไก่ พ่อแหวงท่าทางจะหิวข้าวนะฮะ
หมูกรอบ
ไก่โคะอร่อย แนะนำเลยนะร้านที่ต้องไก่โคะของเขาแปลกและน่าจะมีแค่เพชรบุรีนี่มั้งแบบนี้เพราะว่าถ้าเป็นเรารวนเองจะเป็นรวนเค็มๆนะ แต่เขาจะออกแบบ อมหวานนิด
นิด
ๆ อันนี้อะไรพี่กำภู
อันนี้เป็นปลา
ปลาอะไรปลาเก๋าปลาเก๋าบัชชา
เก๋าผัดชา
อ๋อ
เก๋าผัดชา ลองดูไหม หลายๆอย่างอร่อยนี่ลองดูเก๋าผัดชาสิ ใช่ได้
เกลี้ยงเลย
โอ้
อิ่มไหม
ได้อิ่มเลยครับ
<laughs>
จุกเลยมื้อแรกข้าวต้มในตัวเมืองจังหวัดเพชรบุรีเนาะ
ค่ะ อืม
ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เรายังไม่เคยเข้ามากินข้าวแถวๆนี้เลยนะข้าวต้มลูกนกร้านข้าวต้มลูกนกหน้าวัดท่อ
ค่ะ หน้าวัดท่อ
เส้นตลาดเก่านะ
ใกล้ๆ18 เมตรถนน18 เมตร
ถนน18 เมตร ไม่รู้อยู่ตรงไหนเพราะว่าก่อนมาถึงนี่ก็หลงไป3
<laughs>
รอบ
เนี่ยถ้าไม่ได้พี่ตุ๊กนะมาไม่ถูกนะ
โอ้โห
อันนี้เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
ไม่ใช่เจ้าถิ่นอย่างเดียวครับเป็นเจ้าภาพด้วยเป็นเจ้าถิ่นด้วยเป็นเจ้าภาพด้วย
<laughs> แต่ถามว่าเราจะจบตรงนี้ไหม
เอ้ยเดี๋ยวไปกินขนมต่อ
คาดเข็มขัดด้วย พอดูเงียบไปนะ หลับแล้ว อิ่ม <laughs> อันนี้เป็นวัดมหาธาตุนะคะ
ไปตรง
จอด
ใช่
ร้านดังร้านดัง ออกรายการเยอะมาก ทำไมกินขนมดึกจังเลยอ่ะพี่ตุ๊ก
โหนี่เขาปิดนู่นแหละตี 5
ฮะ
ไปเรา
ปิดกี่โมงอะคะพี่
พี่น้องน้อยจำได้ปะ
5 ทุ่มเหรอคะ
จำได้ปะ
ดูนะคะ ขนมเยอะมาก เยอะมาก โหแล้วเขากินกันดึกๆดื่นๆอย่างนี้เลยนะคะแม่ค้าบอกว่า5 ทุ่มยังเปิดอยู่เลย เคยไหมมีโมเมนต์กินขนมตอนดึกๆอ่ะ
ไม่เคยเลย ไม่เคยเลยกินขนมตอนดึกเอาไอ้นั่นเขาเรียกอะไรฮะอันนั้นน่ะแกงบวชลูกตาลสด มาแล้วครับอันนี้อะไรเนี่ย
ไอ้นี่แต่นะบัว
ข้าวเหนียวทุเรียน แหละ
อันนี้เขาเรียกบวชลูกตาลสดนะ
แกงบวชลูกตาล
แกงบวชลูกตาลสด
นี่ชงโค
ชงโค
อ๋อชงโคหน้าตา
ที่พ่อทานอ่ะบวชลูกตาลสด
แต่พี่ตุ๊กนี่จัดหนักมากเลยอ่ะ
หนัก
ข้าวเหนียวโคตรเผือก
ข้าวเหนียวทุเรียนหรือว่าอะไร
ทุเรียนครับ
หอม
หวี
หอมหอม
หอมตาลอ่ะ
หอม
อ๋อนี่ก็
หอม
ตาล
หอมคน
น้ำตาล
หอมตาลตะโนดอ่ะ
นี่
อร่อยไหม
อร่อย
พ่อแหวงชอบพ่อแหวงชอบ
นี่ก็หอมเจ้าของ
เขาคอของหวานอยู่แล้วพ่อแหวงอ่ะ
เขาก็ใช้ถุงไหนเนาะ
ห่อได้
เอาจะใส่ถุงทำไมเรากินเลย
กินได้หมดเลยพ่อเดี๋ยวจะเอาไปกินตอนกลางวันด้วยเหรอ อร่อยไหม
จะเอาไหมล่ะไว้ไปกินพรุ่งนี้ไหมเดี๋ยวใส่ถุง เอาวะ
แต่เป็นกะทิแล้วไม่ดีหรอกเนาะ ชงโค แป้งยังหนึบ
อร่อยไหม
อร่อยเอาจริงด้วย
แล้วคุณก็อย่ามาบ่นเรื่องอ้วนนะ พี่ตุ๊ก
ครับ
ร้านนี้วัดที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยชื่อวัดอะไรอ่ะ
วัดมหาธาตุเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอวัดมหาธาตุ อุ้ยเจดีย์สวยงามมากเลยเดี๋ยวให้ดูวัดสักหน่อยนะ ข้างหลังนี่น่าจะเป็นวิหารเนาะ
ขาดอีกคนหนึ่งเดี๋ยวผม ใช่ใช่
น่าจะเป็นวิหารแล้วก็ นู่นเป็นเจดีย์นะครับสวยงามมาก
ค่ะขนมหวาน
คุณมานั่งทานหน้าวัดเลยเนี่ยคุณรัชนี
ร้านเขาอยู่หน้าวัด
ร้านขนมนกน้อย
ครับบรรยากาศในร้านเขาก็ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้
คุณกำภูคะ หมดเลยเหรอ
ก็อย่าทำเช่นนี้บ่อยๆเพราะว่ามันจะอ้วน
ทำไมเขาขายกลางคืนไม่ขายกลางวันล่ะคะพี่ กลางวันไม่มีนะ
วันนี้ แต่ตอนเย็น
ต้องขายตอนเย็น เสียงเคี้ยวอะไรเนี่ยเกือบกับ
น้ำแข็งครับ
น้ำเนี่ยอร่อย
เกินไป
ลองกินดูสิ
น้ำมันหอมเนี่ยน้ำดื่มเนี่ยจริง
เกินไปป่ะ ไหน
อบเทียน
น้ำอบเทียน ขึ้นจมูกไหม
อร่อยไหม
น้ำก็หอม พ่อแหวงพอใจ
โอ
ตบเอาใส่มะลิ
้
พ่อแหวงพอใจบอกขนาดน้ำยังอร่อย
หอมมะลิ
แค่น้ำยังอร่อยแล้วอ่ะ เหมือนเขาแบบใส่ใจทุกรายละเอียดนะ
อร่อยกว่าขนมหอม
ใช่
มะลิ
อ๋อหอมมะลิ หอมมะลิลอยมะลิ
เหมือน ผมว่าน้ำเขาน่าจะเป็นสูตรข้าวแช่
ก็ลอยมะลิอ่ะ
ใช้น้ำที่ใช้สำหรับกินข้าวแช่ เนาะ ลักษณะมันคล้าย
เขาขายมากว่า50 ปี ตั้งแต่รุ่นคุณแม่แล้วนะเนี่ยจนมาถึงรุ่นลูกสาวชื่อคุณแตน
<laughs>
เอาละค่ะวันนี้พาตาแหวงกลับบ้านนอนนะ
กลับบ้านนอนแต่ว่าทำไมหน้าเราอวบขึ้นนะ
ค่ะพอแล้วนะ <laughs> มันไม่ทันเร็วขนาดนั้นหรอก
เหรอฮะ
พากลับบ้านนอนนะพ่อหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบาย
เขาชอบน้ำเปล่าเขายังประทับใจน้ำเปล่าที่นี่อยู่
ชอบน้ำเปล่าพ่อ
อยากได้อยากได้
เดี๋ยวไปขอคุณแตนให้
ครับ
<laughs>